รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขึ้นโลโก้ช่อง เก้า MCOT HD ขึ้นข้อความได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ขึ้นโลโก้บริษัทคิดซนพลัสจำกัด กราฟิกเคลื่อนไหวไปตามท่ามกลางตึกสูงระฟ้า ตรงกลางมีจอ แอล อี ดี ด้านในปรากฏภาพผู้เข้าแข่งขันและ commentator ในรายการ ขึ้นโลโก้สื่อยอดนักสืบสอง ในสตูดิโอ บอย บัวบุญ ก้มหัวสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสื่อยอดนักสืบซีซั่นสอง
สื่อยอดนักสืบซีซั่นสอง
วันนี้อยู่กับผมพี่บอยและน้อง
และน้องบัวบุญค่ะและพี่บอยด้วยค่ะ
น้องบัวบุญ พี่บอยค่ะแฮ่อันนี้แนะนำตัวไปแล้วเอ
ใช่ค่ะ
อ เดี๋ยวเราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับเป็นการแข่งขันของคนพิการทางการเคลื่อนไหวนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นคิวของคนพิการนะครับทางจิตใจสติปัญญาการเรียนรู้และออทิสติกนะครับ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากที่สุดเลยค่ะ
ครับผมและเชื่อว่าวันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปลุ้นกันตอนนี้ไปพบกับกติกาของเราก่อนครับ
ในรอบ Media Quiz Show นี้ ผู้แข่งขันจะต้องโชว์การแสดงที่ up skill ขึ้น โดยมีเวลาสร้างสรรค์โชว์คนละ หนึ่ง นาที พร้อมตอบคำถามจากโจทย์ที่รายการกำหนด ภายในเวลา หนึ่ง นาที ผู้แข่งขันที่ทำคะแนนได้สูงสุด สาม คน จะได้ผ่านเข้าสู่รอบถัดไป
และนั่นคือกติกาของเราในรอบนี้นะครับรับประกันความเข้มข้นอย่างแน่นอนครับบัวบุญ
เพราะอะไรคะพี่บอย
เพราะว่ารอบนี้ทุกคนนั้นจะต้องทำการเฟ้นหาการแสดงที่ตัวเองนั้นถนัดมากที่สุดและต้องทำการ up skill ขึ้นไปเพื่อเป็นการสะสมคะแนนนะครับในรอบนี้จากสี่คนเราจะคัดเหลือเพียงแค่สามคนเท่านั้นใช่ครับผมแต่ก่อนจะไปพบกับผู้เข้าแข่งขันตอนนี้เราไปพบกับผู้ที่จะให้คะแนนกับเราก่อนได้ไหม
สามคนเท่านั้น ได้ค่ะ
เอาไปพบกับกรรมการของเราหน่อยครับท่านแรกครับน้องทัน
แล้วนั่น
ท่านที่สองครับพี่ต้องเน่ง
พี่ ตะกแงง พี่อู๋
และพี่อูจากพ่อกอขอเสียงปรบมือทั้งสามท่านหน่อย นี่ครับผม เอาละครับถ้าตอนนี้พร้อมแล้วไปพบกับผู้เข้าแข่งขันของเราในรอบนี้กันได้เลยครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเล่นอุงอิงนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อกุญแจซอนเมทัศน์ภักกีคงครับ
สวัสดีครับชื่อตุ้มครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไออุ่นนะคะ
และนี่คือผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสี่คนในรอบนี้นะครับแอบบอกก่อนนะวันนี้จากสี่จะเหลือเพียงแค่สามคนเท่านั้นนะครับและตอนนี้การโชว์ของพวกเขาพร้อมอยู่แล้วครับพบกันได้ในช่วงของ
สามคน
Media Quiz Show และเป็นโชว์แรกของกุญแจซอนครับ
ขึ้นตัวหนังสือภาษาอังกฤษ Media Quiz Show
ไอ ศูนย์สอง กุญแจซอน เมทัศน์ ภักดีคง
ครับนี่คือสถานที่ที่ประชนของจังหวัดชุมพรของสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรนะครับนี่คือสถานที่ประชนของพระองค์ท่านเอง นี่คือศาลล่างซึ่งเป็นสถานที่ที่ประชนของพระองค์ท่าน ครับ แล้วก็นี่คือเรือรบหลวงของที่สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นถ่ายรูปนะครับนี่คือสถานที่พิพิธภัณฑ์เหมือนกัน แล้วก็นี่จังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดที่ติดกับทะเลนะครับนี่คือ นี่คือกรมหลวงชุมพรครับนี่คือพิพิธภัณฑ์อยู่ตั้งอยู่บนสนามบัวนะครับนี่คือหาดไซรีนี่ครับหาดไซรีวิวทิวทัศน์สวยไหมครับทุกคนนี่ครับ ถ้าใครแบบมาเที่ยวชุมพรมาเที่ยวกันได้นะครับ นี่คือเกาะรังนก เกาะรังนกที่เป็นเกาะที่มีรังนกคุณภาพดีที่สุดในประเทศไทยครับ เป็นไงขอให้เดินทางโดยสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวยังมีอีกยังมีอีกก็คือ นี่ครับ กล้วยเล็บมือนางของชุมพรเป็นเป็นอบน้ำผึ้งครับอยู่ที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
หมดเวลา
ได้แล้ว
โอ้โห ถามกรรมการของเราบ้างดีกว่าครับว่าไกด์ของเราคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ พี่อู๋ครับเชิญครับ
พี่โอเชิญค่ะ
ครับผมพี่อู๋สวัสดีครับ
ของน้องกุญแจซอนก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งเนาะที่เราได้เห็นความสามารถของน้องที่
ครับผม
เป็นไกด์นำเที่ยวได้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้องมีการเตรียมการแสดงตรงเนี้ยที่ดีมากนะคะ ก็
ครับ
ชอบค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่อู๋ด้วยครับ
คุณแจซอนเตรียมตัวมาดีนะคะ แล้วก็ข้อมูลเนี่ย คุณแจซอนจำรายละเอียดได้เป๊ะมาก
อืมครับ
แต่สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ก็เป็น ครับ ครับ
คือการเปิด คุณแจซอนต้องไม่ลืมว่า เวลาที่เราจะเปิดเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เราควรจะต้องเปิดด้วยยังไง เช่นว่าวันนี้ เอ่อเราเอ่อผมจะนำเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะ คือ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ต้องพูดให้ชัดเจนมากๆ ไม่ต้องรีบนะคะ
ครับ ครับผมครับ
ฝากตรงนี้ไว้ให้ปรับปรุงค่ะ
นิดนึงนะครับ
ขอบคุณพี่โต้งเหน่งนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณแจซอนอาจจะพูดช้าลงหน่อย แล้วเข้าใจว่าตื่นเต้น แล้วก็อาจจะหันมา
ใช่ใช่
สบตาเราสักนิดนึง หรือแบบหันมามองคุณผู้ฟังสักนิดนึง หรือคุณผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็จะไปโฟกัสกับเออหน้าจอแล้วเหมือนใช่ เพราะว่ามันน่าสนน่าสนใจทั้งรูปภาพน่าสนใจทั้งของเลย ถ้าสมมติว่าเราเตรียมความพร้อมมาในระดับหนึ่งอะค่ะ ทันเชื่อว่าภายในระยะเวลาหนึ่งนาทีอะเราจะกำหนดได้ว่าโอเคถึงช่วงนี้มันจะเป็นเอ่อภาพนี้ถึงช่วงท้ายเราจะปิดจบประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก็จะช่วยให้คุณแจซอนอะมีความพร้อมมากยิ่งขึ้น แล้วก็มั่นใจในการนำเสนอมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณน้องทันด้วยนะครับเอาละครับ
ขอบคุณค่ะ
และโชว์ถัดไปครับ เป็นของน้องอุ๋งอิงครับ
น้อง น้องอิงค่ะ
ไอ ศูนย์หนึ่ง อุ๋งอิง พรชนก มีโชค
อุ้งอิงใส่ชุดออกกำลังกาย เล่นฮูลาฮูปตามจังหวะเพลง เธอส่ายเอวหมุนฮูลาฮูป พร้อมยกมือเต้นและหมุนรอบตัวตามจังหวะเพลง
พูดเลยไหมเนี่ย
เพื่อนฉันละคนนี้มันชื่ออีเมอะหอยใหญ่ น่ารักสดใสจะมีหัวใจไว้กินเพียว ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว เอาละคืนนี้มีเจตุ้มเลงแน่ๆเชียว สักเดียวไปแล้วมันก็เริ่มพลันแปนแปนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ขวดซ้ายก็มาขวดสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไง อีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิเว้ย
หมดเวลา โอ้เอาละฮะเดี๋ยวสอบถามกรรมการของเราดีกว่า ว่าถูกใจมากน้อยขนาดไหน กรรมการต้องทานเชิญเลยครับ
Amazing มากคือ
ใช่ค่ะ
up skill ไปมากๆ เพราะว่าแค่เล่นไม่ให้มันหล่นเนี่ยก็คือยากอยู่แล้ว แล้วแบบอันนี้คือ inner เขายังมาอีกอีกนิดนึง ถ้าสมมติว่าเขาล่อนเอวโดยที่เขาล่อนกลับอันนี้คือจะแบบว้าวเกินไปมากเลยนะคะ แต่ว่าแค่นี้ก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็เป็นโชว์ที่สนุกมากๆเลยค่ะ
พูดง่ายๆคือโชว์นี้มีจุดเริ่มต้นที่ดี มีการพัฒนาไปกราฟของโชว์ มีการเคลื่อนไหวตลอดนะคะ ดีมากๆ นิดเดียวเท่านั้นเองคือถ้า ซ้อมจับเวลาแล้วก็ตอนจบหาลูกจบ
ค่ะ
สักตรงหนึ่งให้ อยู่ในเวลาหนึ่งนาทีจะ perfect เลยค่ะ
เป็นอีกโชว์หนึ่งที่ เห็นว่าน้องอุ๋งอิงมีทักษะในการใช้ฮูลาฮูปแล้วก็มีการฝึกฝนเป็นอย่างดีนะคะ พร้อมที่จะ แจกความสดใสและรอยยิ้มให้กับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่อู๋ครับผม
ขอขอบพระคุณค่ะ
และโชว์ถัดไป
และต่อไปพี่ตุ๊กค่ะ
พี่ตุ้มครับผม
ไอ ศูนย์ สาม ตุ่ม อนุรักษ์จันรอด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้ผมไม่ได้มาขายของครับ แต่วันนี้ผมอยากมาเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโอกาสให้กับคนพิการทุกท่านครับ รายได้ทั้งหมดส่วนหนึ่งเราจะนำไปสู่การจ้างงานคนพิการครับ เพื่อให้พวกเขามีรายได้ที่มั่นคง มีชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีในสังคมครับ สินค้าที่ผมนำในวันนี้นะครับ คือยางยืดเพื่อสุขภาพครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของคนพิการจากสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตจังหวัดพิษณุโลกครับ ใช้งานง่ายใช้งานคล่องพกพาสะดวกไปที่ไหนก็ได้ครับ ที่สำคัญราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ทุกท่านอาจจะมองว่าสินค้าตัวนี้ อาจจะเล็กดูธรรมดา แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าสินค้าตัวนี้มีพลังสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนพิการได้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นทุกท่านครับ ผมขอเชิญชวนทุกท่านก้าวเท้าขึ้นมาครับ มาร่วมกันมาหยิบซื้อสินค้าตัวนี้ เพื่อร่วมกันเปลี่ยนแปลงสังคม และให้สังคมนี้มีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ
หมดเวลา แม่ อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวลองไปถามกรรมการของเราหน่อยดีกว่าครับ เชิญพี่ต้งเหน่งก่อนเลยครับผม
พี่ตัวหนึ่งค่ะ
หลังจากที่เกริ่นนำมาดีแล้ว แล้วก็ปูมาดีแล้วทั้งหมดคือ ยางยืดเนี้ยคืออะไร จริงๆแล้วน่าจะนำเสนอสักนิดหนึ่งว่ายางยืดนี้เพื่อให้ คุณผู้ชมทุกท่านที่ซื้อไปจะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็วิธีนำเสนอสั้นๆสักไม่กี่วินาทีก็พอนะคะ แล้วก็บอกว่าที่เหลือก็สามารถดูตามได้ในแผ่นพับที่ให้ไปด้วยนะคะ อีกนิดเดียวเท่านั้นเองก็จะทำให้การนำเสนอนี้สมบูรณ์แบบนะคะ ฝากไว้ให้ไปพัฒนานะคะ
สิ่งที่ท่านอยากเสริมก็คือว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเปลี่ยนจากการที่เราอาจจะไม่ต้องเดินบ่อยมากนัก แต่ว่าเปลี่ยนกับการอยู่กับที่เราก็อาจจะลองหยิบยางยืดอะมายืดดูก็ได้ การได้เห็นวิธีการเล่นมันทำให้คนอยากที่จะเล่น แล้วก็อยากที่จะแบบไปซื้อเลยด้วยราคาด้วยคุณค่าด้วยการที่เราจะได้สนับสนุนคนพิการ แล้วก็ด้วยการเห็นว่าหูมันแบบหลากหลายสีแล้วมันยืดได้เยอะมาก มันน่าจะสร้างกล้ามเนื้อมันทำให้คนเห็นภาพมากขึ้น ใช้จากสิ่งของที่มันตั้งอยู่เฉยๆอะค่ะ ให้เป็นประโยชน์ในการนำเสนอก็จะทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นค่ะ
ดูแล้วคือสินค้าน่าสนใจแต่ว่าถ้าพี่ตุ้มสาธิตให้เขาเห็นเลยว่าทำอะไรได้บ้าง จากที่เราอยากซื้อเนี่ยมันเป็นการส่งต่อได้อีกที่พี่ตุ้มบอกว่าสามารถช่วยคนพิการต่อได้อีก เพราะว่าเป็นสินค้าของคนพิการเอง ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราอยากจะซื้อ เพราะว่าใช้ได้แล้วก็ส่งต่อความช่วยเหลือให้กับคนพิการต่อ อันนี้ก็เป็นสองจุดประเด็นสองที่เอ่อที่น่าสนใจแล้วก็พี่ตุ้มก็น่าจะต่อยอดในการฝึกฝนในการพูดแล้วก็สื่อสารให้กับคนทั่วไปได้ รับรู้ว่าของสิ่งนี้มันดียังไงค่ะ
ครับขอบคุณครับผมเอาละครับ
ขอบพระคุณค่ะ
และสำหรับการแสดงโชว์ถัดไปครับ เป็นของน้องไออุ่นครับ
ของน้องไออุ่นค่ะ
ไอศูนย์ห้า ไออุ่น ไออุ่น องอาจเกียรติยศ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วงไออุ่นอยากเต้นนะคะ ฤดูฝน มีแมงจีนูน แล้วก็ อืม แมงตับเต่าด้วยนะคะ เต็มมากที่ภาคอีสานค่ะ เต็มน่ารักจนไออุ่นน่ารักไปหมดเลยอะค่ะ
ไออุ่นใส่ชุดชาวนา เต้นตามจังหวะเพลง
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าคอยห้องหน้าคอยห้องหน้าคอยห้อง ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง โอแมง
หมดเวลาโอ
หมดแล้วค่ะ น่ารักมากค่ะขอบคุณด้วยค่ะ
้ เดี๋ยวไปฟังคอมเมนต์จากกรรมการของเรากันหน่อย
ตอนก็เรา การ ใช่ค่ะ
เริ่มที่ใครก่อนดีจ๊ะ
เอาค่ะพี่ อู๋กันค่ะ
อ่ะพี่อู๋ก่อนเลยครับผม
น้องไออุ่นก็มีการเปิดจั่วหัวมาด้วยนะคะ มีเปิดรายการมาว่าไออุ่นอยากเต้น
ค่ะ
ก็ทำให้กรรมการอยากเห็นแล้วว่าไออุ่นเต้นยังไง ก็เป็นเป็นการแสดงที่น่ารัก
ค่ะ
แล้วก็ส่งความสุขให้กับผู้ชมได้ทุกทุกคนนะคะคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณพี่อู๋คร
ค่ะ
ค่ะ
ับ
เป็นโชว์ที่น่ารักนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ในแง่ที่ว่ามีการเกริ่น
ค่ะ
บอกก่อนว่าต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ ให้เราได้เข้าใจ จริงๆ ถ้าเราจับเวลาให้พอดีหนึ่งนาที แล้วก็คิดท่าจบให้ลงเป๊ะๆเลยเนี่ย โชว์นี้จะสมบูรณ์มากๆ
ขอบพระคุณคะ
ขอบคุณพี่โต้งเหน่งครับผ่ ม
ขอชื่นชมในไหวพริบแล้วก็ขอชื่นชมในการเอาคำแนะนำต่างๆมาพัฒนาค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นโชว์ที่น่ารักแล้วก็น่าติดตามมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่ธันนี่ด้วยเอาละครับและนี่คือโชว์สุดพิเศษของน้องไออุ่นครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขึ้นโลโก้สื่อยอดนักสืบสอง
คุณผู้ชมครับและนั่นคือโชว์ในรอบเก็บคะแนนของเราในรอบนี้นะครับผมต้องบอกว่าแต่ละคนนั้นงัดเอาการ up skill ขึ้นมาเป็นอย่างดีเลย
ใช่ค่ะ ขำน่าถูกใจมากเลยค่ะ
ถูกใจไหม รอบนี้นะฮะยังเป็นรอบที่สามารถเก็บคะแนนได้ก็คือการตอบคำถามนะครับและคำถามของเราครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการของคนพิการด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
และรอบนี้มีความพิเศษหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเราจะมีผู้ที่ดูแลหรือว่าผู้ปกครองนั้นเข้ามาร่วมพูดคุยให้คำปรึกษาเป็น
ใช่ค่ะ
guideline ให้กับน้องๆของเราได้ด้วยนะครับก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวทีละท่านก่อนเลยครับเชิญครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่นกค่ะ คุณแม่ของน้องอุงอิงค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่จีนะคะ คุณแม่ของน้องกุญแจซอนค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ของตุ้มชื่อสายลมค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิติพรนะคะ แม่ของไออุ่นค่ะ
เอาละครับสำหรับคำถามในรอบนี้ต้องทำงานกันเป็นทีมแล้วนะครับคุณแม่คุณลูกนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
แม่นกกับอุงอิงพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เป็นคำถามต่อเนื่องฟังแล้วตอบได้เลยนะครับผมเอาละครับคำถามนี้คำถามแรกครับ สิทธิคนพิการทางการศึกษาให้เรียนฟรีตั้งแต่ระดับใดจนถึงระดับใดครับมีเวลาหนึ่งนาทีเริ่มครับ
เชิญเลยค่ะ
เรียนฟรีตั้งแต่ระดับไหนที่หนูบอกกับแม่ เรียนฟรี ถึงไหนลูก อ่ะพูดเลยลูกพูดเดี๋ยวหนูพูดใหม่อ่ะพูดเลยค่ะพูดอ่ะ
ระดับไหนฮะตอบได้เลยครับพูดได้เลยครับผม
เสียค่าจ่ายค่ะ
ครับระดับไหนครับผม
ระดับไหนลูกเรียนจนถึงไหน เรียนตั้งแต่ไหน ที่หนูพูดกับแม่ เรียนตั้งแต่ เรียน
ดับ
เรียนตั้งแต่
ดับ
หนูเรียนหนูเรียนนะ
เรียน
เออรู้แล้วลูกที่หนูบอกอะเรียนถึงระดับไหน เรียนตั้งแต่เริ่มอะไรลูก เรียนตั้งแต่หนูเรียนพูดออกมาลูกพูดออกมาจนถึงอะไรลูก
จนถึง
ถึงอะไรคิดดีใจเย็นๆ
เวลาผ่านไปแล้วนะครับ
แล้ว
จนถึงไหนลูกถึงไหนลูกสอนรามเรียนจบอะไร
ปริญโท
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
ปริญโท
ไม่ใช่ลูกเอาใหม่
ขอเฉลยนะครับตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงปริญญานะฮะปริญญาตรีนะครับผม
ใช่ไหมลูก
และคำถามต่อเนื่องหน่อยนะครับปริญญาตรีเนี่ยเขาเปิดสอนหลักสูตรหรือว่าคณะใดบ้างครับ
หลักสูตร
หมดเวลาแล้ว
ครับผม แม่จิ๋วกุญแจซอนนะครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนาทีจับเวลา
ครับผม ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกเกิดครับ ตั้งหรือตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มพิการก่อน แล้วก็จนถึงปริญญาตรีขอรับ
เอาละฮะอันนี้ถูกต้องนะครับถึงปริญญาตรีนะครับผมคำถามเลยฮะและในปริญญาตรีเปิดสอนหลักสูตรหรือคณะใดบ้าง
ที่ผมรู้ก็คือมีศิลปศาสตร์มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ แล้วก็นี่คือสาขาในเงินอุดหนุน ที่ขาดแคลนและสาขาที่ขาดแคลนอื่นๆเช่นสารสนเทศ พยาบาล พยาบาลแพทย์แล้วก็สัตวแพทย์ครับ แล้วก็มีคำถามอื่นอีกไหม อ่าได้ได้ได้แล้วก็อะไรอีกนะเกษตรศาสตร์ แล้วก็เนื่องเนื่องได้ดีดีแล้วก็เอาเป็น แล้วก็เป็นนิเทศศาสตร์ครับทุกคณะเลยครับที่เราเข้าคนพิการครับขอบคุณครับ
หมดนะฮะหมดแล้วนะครับผมอ่าครับเวลายังมีอยู่ หมดเวลาโอ้โห คุณตุ้มคุณแม่สายลมมีเวลาให้หนึ่งนาทีถ้าพร้อมแล้วจับเวลา
เชิญเลยค่ะ
ครับ
ตุ้มตอบ
สำหรับสิทธิทางการศึกษาสำหรับคนพิการนะครับ เฮ้ยแม่จำไม่ค่อยได้แม่บ้านหน่อยดิ
ตั้งแต่
ตั้งแต่ไหนนะ
อนุบาล
อ๋อ อ๋อตั้งแต่อนุบาลผมนึกออกแล้ว สิทธิคนพิการครับเรียนตั้งแต่อนุบาลถึงปริญญาตรีในการเรียนฟรีเมื่อพบความพิการก็มีความพิการตั้งแต่เด็กสาม
เอาละครับจนถึงปริญญาตรีนะครับคำถามถามต่อนะครับในปริญญาตรีเปิดสอนหลักสูตรหรือคณะใดบ้าง
คณะ สังคมศาสตร์ศิลปศาสตร์ แพทยศาสตร์ เกษตรศาสตร์
พี่โต้งเหน่งน้องทันลุ้นคำตอบ
อุตสาหกรรม
อย่าถามแม่นะแม่ไม่รู้เลย
ครับแม่ไม่พูด ครับได้ใช่ไหมครับ จะได้เหรอ
ยังมีเวลาอยู่นะครับ
สังคมศาสตร์คณิตศาสตร์แพทย์ ไม่ออกครับ
ยังพอมีเวลาอยู่ครับ
หมดเวลา
หมดเวลาครับผม แม่นกน้องไออุ่นหนึ่งนาทีพร้อมแล้ว
หนึ่งสี่พร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
จับเวลา
ค่ะไออุ่นหนูได้เรียนฟรีตั้งแต่ชั้นอะไรคะ
หนึ่งถึง สี่ค่ะ
ชั้นอะไรชั้น
ชั้นหกค่ะ
เรียนชั้นอะไร
เรียนชั้น ชั้นสี่
ตั้งแต่ไหนถึงไหนครับ
ไม่ใช่ โรงเรียนเอ่อ
โรงเรียนสุเหร่าดอสแก
อ่าอันนั้นคือชั้นอะไร
อืม ชั้นหนึ่งถึงมหกค่ะ
ปหก
ปหกค่ะ
อืมแล้วเอ่อชั้นตอนมัธยมปลายเรียนที่โรงเรียนอะไรคะ
เรียนที่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ค่ะ
อ่า
อ่าแล้ว
คำตอบในนี้คือเป็นปริญญาตรีนะครับอนุบาลถึงปริญญาตรีนะครับถามต่อนะครับในปริญญาตรีเนี่ยเปิดสอนหลักสูตรหรือคณะใดบ้างครับพอทราบไหมครับ
ตีค่ะ ปริญญาตรีหนูเรียนจบคณะอะไรมาคะ
จบคณะหกรรมศาสตร์ค่ะ
ก็คือว่าปริญญาตรีมีสอนคณะคหกรรมศาสตร์ค่ะ
มีอื่นอีกไหมครับคุณแม่
ให้แม่ตอบได้ด้วยใช่ไหม
ถามเลยครับ ตอบได้หมดเลยครับทุกคณะเลยครับผมที่เปิด
อ๋อเหรอคะ ฮะ ก็การ
หมดเวลา
หมดเวลาโอ้โหลุ้นกันเต็มที่
แล้วค่ะ ลุ้นมากเลยอะค่ะ
นะครับและนี่คือคู่สุดท้ายของเรานะครับน้องไออุ่นกับคุณแม่นกครับ ต้องบอกว่าคำถามนี้แอบเข้มข้นอยู่เหมือนกันเลยนะครับน้องทันฮะเป็นยังไงครับรอบนี้ครับคำถาม
ก็รอบนี้ลุ้นกันทุกครอบครัวเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่มันเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน ซึ่งก็เชื่อว่าเอ่อผู้ปกครองแล้วก็น้องๆเนี่ยก็จะทราบดีอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าบางบางท่านเนี่ยก็คือศึกษาจนถึงระดับปริญญาตรีเลย แล้วก็บางท่านนี้ก็คือมีการแบบว่าให้รายละเอียดชื่อคณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ได้เห็นในมุมมองของการช่วยเหลือในครอบครัว แล้วก็ได้เห็นถึงการใส่ใจในความรัก แล้วก็ให้เรียกว่าให้การเข้าถึงการศึกษากับลูกๆภายใต้ข้อจำกัดที่ที่พวกเขาอาจจะมีอยู่ค่ะ
ใช่
ขอบคุณน้องทันครับพี่ต้องเหน่งครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เอาจริงๆนะคำถามที่หนึ่งคิดว่าทุกท่านทราบ แต่พอตื่นเต้นปุ๊บ มันจะหายไปเพราะว่าเราย้ำเรื่องสิทธิของคนพิการ มาหลายครั้งมากแล้วก็สิทธิทางการศึกษาเราพูดกันมาหลายครั้งแล้วคิดว่าทุกท่านทราบดีแน่นอนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ความตื่นเต้นบางทีก็ก็ทำให้เราหลงลืมไปบ้างนะคะแต่มีอะไรก็โทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ได้นะคะ
ขอบคุณพี่ต้องเหน่งด้วยนะครับผมและสุดท้ายนะครับเราจะไปฟังทั้งคอมเมนต์นะครับแล้วก็คำตอบแบบตรงประเด็นจากพี่อู๋ครับ
ใช่ค่ะพี่โอค่ะ
ในเรื่องของสิทธิในการศึกษาเนี่ยก็ทางกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็กระทรวงอวหรือว่ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยก็ให้ความสำคัญแล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาของคนพิการโดยตรงทุกคนนะคะ ตรงนี้เนี่ย เราให้การศึกษาตั้งแต่ระดับ ชั้นขั้นพื้นฐานก็คือ ปฐมวัยจนถึงระดับปริญญาตรีนะคะ แล้วก็ในตรงส่วนนี้เนี่ย คนพิการจะได้รับการเรียนฟรี แต่ในระดับของปริญญาตรีเนี่ยกระทรวงอวก็จะมี ประกาศออกมานะคะว่าในแต่ละสาขาวิชาหรือว่าหลักสูตรที่จะเรียนเนี่ยก็จะมีเงินอุดหนุนสำหรับคนพิการที่จะเรียนฟรีตรงนี้ด้วย แต่ว่าแต่ละเงินอุดหนุนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญหรือว่าขึ้นอยู่กับความยากง่ายของการศึกษาในสาขานั้นๆหรือว่าหลักสูตรนั้นๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคอมเมนต์จากพี่อูนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆนะครับจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการด้วยนะครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงช่วงเวลาแห่งความหนักใจอีกแล้วครับ
ใช่ค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องคัดเอาคนเข้ารอบถัดไปเพียงแค่สามคนเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
จะมีหนึ่งคนที่ต้องกลับบ้านไปก่อนเป็นไงฮะลุ้นนะ
ลุ้นมากเลยค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เอาจริงๆอยากให้เข้าทุกคนเลยนะครับบัวบุญนะฮะและผมจะขอประกาศนะครับสามรายชื่อต่อไปนี้เข้าสู่รอบถัดไปครับ
ค่ะ
คนแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบถัดไป ขอแสดงความยินดีกับ
อุ้งอิงยืนนิ่ง กุญแจซอน ตุ้ม ไออุ่น ยืนก้มหน้า
ตุ้มครับ
ตุ้มยกมือไหว้
กุญแจซอนครับ
กุญแจซอนยิ้มแป้นยกมือไหว้
เอาละฮะตอนนี้ผู้ชายเข้าสองต้องคัดจากผู้หญิงทั้งสองคนเหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
รายชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้คือผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะครับ และผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปคนสุดท้ายขอแสดงความยินดีกับ
ไออุ่นยืนลุ้น ก้มหน้าตัวเกร็ง อุ๋งอิ๋งประสานมือยืนนิ่ง
ไออุ่นครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามคนด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับน้องอุ๋งอิงสักครั้งหนึ่งนะครับผม สุดยอดมากเลยครับอุ๋งอิงครับ และผมเชื่อว่าวันนี้นะฮะ เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง
อุ่นอุ่นไปก่อนก่อนเร็ว
บทพิสูจน์ของอุ๋งอิงแล้วนะครับว่าเขา
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรนะอิงทำได้ที่สุดแล้ว
ทำได้นะฮะ และถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญนะครับ
ตุ้ม
ผมเชื่อว่ายังมีอีกสามท่านที่อยากจะพูดคุยกับพวกเรา เป็นการแนะนำทิ้งท้ายในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ผมขอเรียนเชิญฮะกรรมการของเราทั้งสามท่านครับ
เจอกรรมการ
ต่อให้แม้ว่าจะไม่ได้ไปต่อในรายการเนาะแต่ว่าอุงอิงเก่งมากๆอยากให้ชื่นชมในตัวเองแล้วก็พี่เชื่อว่าออกไปอ่ะอุงอิงก็จะได้พัฒนาทักษะอื่นๆอีกมากขึ้นแล้วก็ไว้มีโอกาสเราได้แบบมาพบกันใหม่สำหรับการแสดงพี่ก็จะรอชมการแสดงของอุงอิงในครั้งถัดๆไปถ้าเรามีโอกาสได้เจอกันอีกนะคะ
ของน้องอุ้งอิง น้องมีความเต็มที่ในการแสดงแล้วก็พี่พี่มองว่าหนูสามารถต่อยอดในการแสดงของหนูได้อีกเนาะอยากเห็นในครั้งหน้าของหนูว่าจะมีอะไรมานำเสนอถ้าหนูเข้ามาเวทีนี้อีกก็ยินดีต้อนรับที่จะมาพัฒนาแล้วก็มาเสริมสร้างประสบการณ์ร่วมกันนะคะ
อย่างไรก็ตามก็ต้องขอบคุณทั้งสี่ท่านที่แสดงความสามารถแสดงทักษะด้วยความสุขในทุกๆโชว์นะคะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ชม สร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณกรรมการของเราทั้งสามท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ เอาละฮะคุณผู้ชมครับ ส่วนครั้งหน้านะครับ เราจะกลับมาให้กำลังใจนะครับสำหรับคนหูหนวกกันนะครับสำหรับการคัดเข้ารอบต่อไปนะครับ ติดตามรายการของเราได้นะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เก้า กดหมายเลข สามสิบ กับรายการ
ค่ะ
สื่อยอดนักสืบซีซั่นสอง
สื่อรถนักสืบซีซั่นสองค่ะก่อนสวัสดีคั่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร บ
สร้างสรรค์รายการ อัชราภูไลขาว อภิญญาปรึกษาดี ช่างภาพ พนมเกลี้ยงกลม สุนทรพันธ์สวัสดิ์ ประยุทธ์คำแพง ควบคุมการผลิต กฤติกาเกลี้ยงกลม ที่ปรึกษารายการ วิทยุบุญนาค เอกมลแพทยานันท์ ผาติยุทธใจสว่าง ขึ้นโลโก้ บริษัทคิดซนพลัสจำกัด